พ่อบอกว่าหนูเป็นเด็กดีหนูต้องมีความซื่อสัตย์
ผมทำอาชีพค้าขายเองครับถ้าของเหลือเราก็จะไม่มาใช้ขายในวันรุ่งขึ้น คนเราขาดความซื่อสัตย์กันอย่างเงี้ย มันก็จะเหมือนกับว่าจะมีการโกงกันตลอดก็พยายามสอนให้ลูกเขาแบบซื่อสัตย์ตลอดเท่าที่เขาทำได้ ก็คือพยายามให้เขาดูตัวอย่างอย่างเช่นบางทีดูในข่าวอย่างเงี้ยครับก็จะมาปลูกเขาว่าถ้าเกิดเราทำผิดตรงเนี้ยเราก็จะกลายเป็นอย่างเงี้ยเขาจะโดนจับดำเนินคดี ท่านเสียสละเยอะครับคือจะช่วยประชาชนทุกอย่างรู้สึกดีใจครับที่เกิดมาเป็นคนไทย